สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประวัติศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของมหาราชอีกพระองค์หนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
ครับผม
โดยเฉพาะเลยนะคะ เราจะเน้นไปที่พระปรีชาสามารถด้านการทหาร ในช่วงเวลาที่ต้องเรียกว่าวิกฤตสุดๆ ของบ้านเมืองเลยหลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง
ใช่ครับ เป็นช่วงที่สถานการณ์เรียกว่ามืดมนมาก แผ่นดินแตกเป็นก๊กเป็นเหล่า ชุมนุมต่างๆ ก็ตั้งตัวเป็นใหญ่กันหมด ขาดศูนย์กลางอำนาจจริง
แล้วยังมีพม่าคอยคุกคามอีกนะคะ
ๆ ถูกต้องครับ ภัยจากพม่ายังอยู่ตลอด ถือว่าท้าทายมากๆสำหรับผู้นำคนใหม่ที่จะก้าวขึ้นมา
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสำรวจกันค่ะว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านทรงใช้ความสามารถทางการทหารของพระองค์เนี่ยอย่างไรบ้างในการกอบกู้บ้านเมือง รวมแผ่นดิน ปกป้อง แล้วก็ขยายอำนาจออกไปอีก ท่ามกลางข้อจำกัดเยอะแยะเลย
ครับ โดยเราก็จะอ้างอิงจากข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่มีอยู่เป็นหลักนะครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเส้นทางการศึกของพระองค์ท่านกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องเข้าใจเป้าหมายหลัก หรือพระราชปณิธานทางการทหารของพระองค์ก่อน ซึ่งมีอยู่ 3 ข้อหลัก
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ๆ ข้อแรกเลยที่สำคัญที่สุดณเวลานั้นนะครับ คือการปราบปรามชุมนุมต่างๆ หรือก๊กเหล่านี้ให้หมดไป เพื่อรวมแผ่นดินให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวเหมือนเดิม
อันนี้เร่งด่วนสุดเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนข้อ 2 ก็คือภารกิจที่ต้องทำต่อเนื่อง คือป้องกันบ้านเมืองจากศัตรูภายนอก โดยเฉพาะคู่ปรับตลอดกาลอย่างพม่า
ค่ะ แล้วข้อ 3 ล่ะคะ
ข้อ 3 นี่พอเริ่มตั้งหลักได้แล้ว ก็คือการขยายอิทธิพล แผ่พระบรมเดชานุภาพของสยามออกไป ให้กว้างขวางขึ้นในภูมิภาคนี้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มที่ภารกิจแรกเลย การปราบก๊กต่างๆ คือถ้ามองย้อนไปตอนเริ่มต้นเนี่ย พระเจ้าตากสินถือว่าไม่ได้เปรียบเลยนะคะ
ครับ เสียเปรียบมาก
ไม่ได้เป็นเจ้า ไม่ใช่ขุนนางใหญ่ฐานเดิม แถมกำลังเริ่มต้นก็แบบว่า ไม่ได้มั่นคงเหมือนเจ้าพญาพิษณุโลกหรือเจ้านครเลย
ใช่ครับ แต่สิ่งที่พระองค์มีคือความเป็นหนุ่ม ความคิดที่ฉับไว เด็ดเดี่ยว กล้าตัดสินใจ ตอนแรกสุดเลยนะ ปี 2311 พระองค์ลองไปตีก๊กที่แข็งแกร่งที่สุดก่อนเลย คือพิษณุโลก
อ๋อ เริ่มที่แข็งสุดเลยเหรอคะ
ครับ แต่ปรากฏว่าไม่สำเร็จ พระองค์ถูกยิงที่พระชง บาดเจ็บ ต้องถอยทัพกลับมาก่อน
โอ้โห เริ่มต้นก็ไม่ง่ายเลยนะคะ แล้วทรงทำยังไงต่อคะ
ก็ทรงปรับแผนครับ เปลี่ยนไปจัดการก๊กที่อ่อนกว่าก่อน เพื่อสะสมกำลังพลสร้างบารมี เริ่มที่ชุมนุมเจ้าพิมายก่อนเลย
เจ้าพิมายนี่คือกรมละหมื่นเทพพิพิธใช่ไหมคะที่เป็นเชื้อพระวงศ์
ใช่ครับ ปี 2311 ปีเดียวกันนั่นแหละครับ ส่งไปตีนครราชสีมา ที่เป็นฐานสำคัญของพิมาย พอตีได้กรมหมื่นเทพพิพิธก็หนีไป แต่สุดท้ายก็ถูกจับได้ แล้วก็ถูกประหารชีวิตไป
ค่ะ หลังจากพิมายแล้วไปไหนต่อคะ
ลงใต้ครับ ไปชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราช ปี 2312 ผู้นำคือหนู
อ๋อ ที่ชื่อหนู
ครับ ครั้งนี้พิเศษคือทรงใช้ทั้งทัพบกและทัพเรือเลย แสดงว่าทรงเห็นความสำคัญของกำลังทางน้ำตั้งแต่แรกๆ
อืม ค่ะ
เจ้านครสู้ไม่ได้ครับ หนีไปเมืองตานี แต่ทางตานีเขาก็จับส่งมาให้
แล้วทรงลงโทษยังไงคะ
อันนี้น่าสนใจครับ คือทรงอภัยโทษให้ แล้วต่อมาปี 2319 เนี่ย โปรดเกล้าให้กลับไปครองเมืองนครศรีธรรมราชเหมือนเดิม แต่ในฐานะเจ้าประเทศราช
เจ้าประเทศราช อันนี้คือยังไงนะคะ เหมือนให้ปกครองตัวเองแต่ต้องขึ้นกับธนบุรี
ประมาณนั้นครับ คือยอมรับอำนาจส่วนกลาง ส่งเครื่องบรรณาการ แต่ก็ยังมีอำนาจบริหารจัดการภายในเมืองตัวเองอยู่ เป็นวิธีสร้างพันธมิตรแบบหนึ่ง แล้วก็ช่วยดูแลพื้นที่ห่างไกลด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ใช้ทั้งแข็งทั้งอ่อนเลยนะคะ แล้วชุมนุมสุดท้ายล่ะคะ
ชุมนุมสุดท้ายคือชุมนุมเจ้าพระฝางทางเหนือ ปี 2313 ครับ ผู้นำคือมหาเรือง ซึ่งเป็นพระแต่ประพฤติตัวไม่เหมาะสม
ได้ยินว่าปล้นชาวบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตั้งตนเป็นใหญ่ ส่งคนไปปล้นสะดมสร้างความเดือดร้อนมาก พระเจ้าตากสินเองก็เลยทรงยกทัพไปปราบ ปรากฏว่าเจ้าพระฝางสู้ไม่ได้ หนีหายสาบสูญไปเลยครับ
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ จากที่บอกว่าแทบไม่มีอะไรเลย ใช้เวลาแค่ 3 ปี ปราบได้หมดทั้งเจ้าทั้งขุนนางเก่าที่ฐานอำนาจเดิมแข็งแรงกว่าเยอะเลยอะ
ครับ นี่คือแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถทางการทหาร การวางแผน แล้วก็ความสามารถในการดึงคนเก่งๆ มาร่วมงาน อย่างสองพี่น้องที่ต่อมาเป็นรหนึ่งกับกรมพระราชวังบวรนะครับ พอปี 2313 สยามก็กลับมารวมกันได้อีกครั้ง
ค่ะ พอภายในเริ่มนิ่งแล้วภารกิจต่อไปที่หนักไม่แพ้กันก็คือการรับมือกับพม่า
ถูกต้องครับศึกกับพม่านี่มีตลอดรัชกาลเลยครับ นับได้ 9 ครั้งใหญ่ๆ
9 ครั้งเลยเหรอคะ
ครับเยอะมาก เราคงไปต้องลงรายละเอียดทุกครั้งนะครับ แต่มีครั้งสำคัญสำคัญที่แสดงให้เห็นยุทธวิธีที่น่าสนใจของพระองค์ท่าน
ค่ะ ครั้งไหนที่เด่นๆบ้างคะ
ครั้งแรกที่สำคัญมากๆ คือศึกบางกุ้ง ที่สมุทรสงครามปี 2310 เกิดขึ้นเกือบทันทีหลังปราบดาภิเษกเลย
ค่ะ
คือพม่าจากทวายเขายกมาตรวจตรา แล้วก็มาล้อมค่ายทหารจีนของเราที่บางกุ้ง พระเจ้าตากสินนี่ทรงนำทัพเรือลงไปช่วยเองเลยนะครับ ตีพม่าแตกกระเจิง ยึดอาวุธ เรือรบได้เพียบ ก็แสดงให้เห็นการใช้ทัพเรือแต่เนิ่นๆด้วย
ค่ะ ซึ่งก็เป็นจุดเด่นของพระองค์ท่านจริง ๆ นะคะ
ครับสำคัญมาก ต่อมาก็คือศึกที่เชียงใหม่ มีไปตีสองครั้ง ครั้งแรกปี 2314
อืม
ยกไปตีแต่ยังตีไม่ได้ เพราะเชียงใหม่ตอนนั้นมั่นคงมาก แล้วก็มีเรื่องคำทำนายด้วยว่า ต้องตีครั้งที่สองถึงจะได้ ตอนถอยทัพเนี่ยพม่ายังไล่ตามมาอีก พระองค์ต้องทรงม้าคุมทัพหลัง สู้เองเลย
โห แสดงถึงความกล้าหาญเป็นผู้นำจริง ๆ นะคะ แล้วครั้งที่สองล่ะคะทำไมถึงสำเร็จ
ครั้งที่สองนี่ปี 2317 ครับ ปัจจัยเปลี่ยนไป คือเราได้พันธมิตรสำคัญ
อ๋อ
คือผู้นำล้านนา พระยาจ่าบ้านกับพระยากาวิละ เขาไม่พอใจพม่าอยู่แล้ว ก็เลยแอบมาเข้ากับฝ่ายไทย
ค่ะ
พระเจ้าตากสินเองเห็นเป็นโอกาสทองเลย ยกทัพใหญ่ไปอีกรอบ คราวนี้มีคนข้างในช่วย เปิดประตูเมืองให้ทำให้ตีเชียงใหม่ได้สำเร็จ แม่ทัพพม่าต้องทิ้งเมืองหนีไปเลย
การได้เชียงใหม่กลับมานี่มีความสำคัญยังไงคะ
สำคัญมากครับ เพราะล้านนาเนี่ยเป็นเหมือนกันชนทางเหนือ การได้เชียงใหม่คืนมาคือการตัดอิทธิพลพม่าในล้านนาไปได้อย่างเด็ดขาดเลย
นอกจากศึกเชียงใหม่แล้ว มีศึกอื่นที่แสดงกลยุทธ์ที่น่าสนใจอีกไหมคะ
ต้องยกให้ศึกบางแก้วที่ราชบุรีครับ ปี 2317 เหมือนกัน
ค่ะ
ครั้งนี้พม่ายกเข้ามาทางด่านเจดีย์สามองค์ ลึกเข้ามาในเขตเราเลย แต่แทนที่จะรอรับในเมือง พระเจ้าตากสินเสด็จไปคุมทัพเอง แล้วทรงใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่าการรบนอกเมือง
การรบนอกเมืองเป็นยังไงคะ
คือแทนที่จะรอให้ข้าศึกมาล้อมเมืองเรา เราส่งทัพออกไปล้อมข้าศึกแทนครับ
อ๋อ ไปล้อมเขาก่อน
ใช่ครับ ไปตั้งค่ายล้อมค่ายพม่าที่บางแก้ว แล้วส่งหน่วยเล็กๆ ไปดักตีตัดเส้นทางลำเลียงเสบียง ตัดกำลังเสริมไม่ให้เข้ามาช่วยได้
โห คิดไม่ถึงเลยนะคะ
ครับ ล้อมอยู่จนพม่าอดอยากอ่อนกำลังลง แล้วค่อยเข้าตีจนยอมแพ้ไป ส่วนทัพหนุนพม่าที่พยายามจะมาช่วย ก็ถูกเราสกัดตีแตกไปก่อน เป็นการใช้ภูมิประเทศและความเร็ว ความคล่องตัวของเราให้เป็นประโยชน์สุด
ฉลาดมากๆเลยค่ะ เปลี่ยนจากรับเป็นรุกนอกเมืองเลย แล้วศึกนี้มีเรื่องส่วนพระองค์ด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ครับ มีเรื่องที่น่าประทับใจคือ ตอนที่ทรงคุมทัพอยู่ที่ราชบุรีเนี่ย ได้รับข่าวว่าพระราชมารดาประชวรหนักมาก
ค่ะ
แต่พระองค์ตัดสินพระทัยอยู่คุมทัพต่อจนชนะศึก ไม่ได้รีบเสด็จกลับกรุงธนบุรี แสดงว่าทรงเห็นแก่ส่วนรวมมากๆ แล้วพอพม่ายอมแพ้ ก็มีเมตตาไม่ได้สั่งฆ่า แต่ให้ดูแลตามสมควรครับ
ทั้งเด็ดเดี่ยวทั้งมีเมตตาเลยนะคะ แล้วศึกที่ว่าใหญ่ที่สุดล่ะคะศึกอาแซวุ่นกี้
ครับศึกอาแซวุนกี้ปี 2318 ถึง 2319 นี่คือศึกใหญ่จริงๆ อาแซวุนกี้เป็นแม่ทัพมือหนึ่งของพม่าเลย เขาวางแผนจะยึดหัวเมืองเหนือให้ได้ก่อน โดยเฉพาะพิษณุโลก กะเอาแบบพระเจ้าบุเรงนอง
ค่ะ
ทัพไทยเราตอนนั้นมีเจ้าพระยาจักรีกับเจ้าพระยาสุรสีห์คุมกำลังหลักตั้งรับในเมืองพิษณุโลกอย่างเข้มแข็งมาก พระเจ้าตากสินก็ทรงยกทัพหลวงไปช่วยอีก เกิดการรบใหญ่เลยครับ มีการใช้ปืนใหญ่ ขุดคูทำสนามเพลาะ สู้กันดุเดือดนาน 4 เดือนเต็ม
นานมากเลยนะคะ แล้วผลเป็นยังไงคะ
ๆ คือฝ่ายเราต้านเก่งมากครับ แต่ปัญหาสุดท้ายคือ เสบียงหมด ขาดแคลนหนักจริงๆ
อืม
ก็เลยต้องตัดสินใจตีฝ่าวงล้อมออกมาจากพิษณุโลก แต่จังหวะนั้นพอดีเลยอาแซวุนกี้ได้รับข่าวว่าพระเจ้าอังวะ กษัตริย์พม่าสิ้นพระชน
อ้าว พอดีกันเลย
ครับ เขาก็เลยต้องรีบถอนทัพกลับพม่าทำให้ทัพไทยเราได้โอกาสตามตีทัพพม่าที่ถอยไม่ทัน ซ้ำเติมไปอีก
ศึกนี้ใช่ไหมคะที่มีเรื่องอาแซอุนกี้ขอดูตัวเจ้าพญาจักรี แล้วก็ชมฝีมือทหารไทย
ใช่ครับ มีบันทึกไว้ว่าอาแซวุนกี้ประทับใจฝีมือเจ้าพระยาจักรีมาก ถึงกับบอกว่าต่อไปนี้จะมารบเมืองไทยเนี่ย ถ้าแม่ทัพฝีมือไม่เหนือกว่าตนเองก็อย่ามาเลย เอาชนะไม่ได้แน่
ขนาดแม่ทัพพม่ายังยอมรับเลยนะคะ
ครับ แต่ก็มีอีกมุมมองหนึ่งนะครับ จากพงศาวดารพม่าหรือบันทึกอื่น ที่บอกว่าจริง ๆ แล้วอาแซวุนกี้ถือว่าล้มเหลวในศึกนี้ พอกลับไปก็โดนลงโทษด้วย
โอ้เหรอคะ แสดงว่าถึงเราจะเสียพิษณุโลกไปชั่วคราว แต่ก็ยันพม่าไว้ได้ แล้วก็ทำลายแผนใหญ่ของเขาไป
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ส่วนศึกสุดท้ายกับพม่าในยุคนี้คือปี 2319 พม่ากลับมาตีเชียงใหม่อีกรอบ กษัตริย์องค์ใหม่ส่งทัพมา
ค่ะ
คราวนี้พระยาจ่าบ้านสู้ไม่ได้ ทิ้งเมืองไป พระเจ้าตากสินก็ส่งเจ้าพระยาสุรสีไปตีคืนมาได้สำเร็จ แต่อะไรคะ
แต่ทรงประเมินแล้วว่า คนในเชียงใหม่เหลือน้อยเกินไปแล้ว ถ้าอยู่รักษาเมืองต่อไปจะลำบากมาก อาจจะต้านพม่าไม่อยู่ในระยะยาว
ค่ะ
ก็เลยมีรับสั่งให้ อพยพคนออกมาทิ้งเชียงใหม่ให้เป็นเมืองร้างไปก่อนเพื่อรักษากำลังคนไว้
โห เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดมาก ยอมเสียเมืองเพื่อรักษาคน
ครับ มองในเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาว ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่มองการไกลมากครับ เชียงใหม่ร้างไปประมาณ 15 ปีเลยทีเดียว
พอจะเห็นภาพความพยายามในการป้องกันประเทศจากพม่าแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องการขยายอำนาจบ้างค่ะ พระเจ้าตากสินทรงทำอะไรไปบ้างคะ
ครับ พอสถานการณ์ภายในเริ่มนิ่ง ภัยจากพม่าพอรับมือได้ พระองค์ก็เริ่มมองไปที่ดินแดนรอบๆแล้วครับ เริ่มจากเขมรก่อนเลยค่ะ
เขมรนี่มีปัญหาอะไรกันคะ ก็มีเรื่องขัดแย้งภายในของเขาเอง แล้วก็บางทีไม่ยอมส่งบรรณาการตามเดิม มีการส่งทัพไปตีอยู่หลายครั้งเหมือนกันครับ โดยเฉพาะปี 2314 ทรงนำทัพเรือไปด้วยพระองค์เองเลยนะ ร่วมกับทัพบกของเจ้าพระยาจักรี
ค่ะ
ก็ตีได้เมืองสำคัญสำคัญอย่างบันทายมาศพนมเปญ แล้วก็ตั้งกษัตริย์เขมรองค์ใหม่ที่ฝักใฝ่เรา ถึงแม้จะยังมีความวุ่นวายอยู่เรื่อยๆ แต่ก็เป็นการย้ำว่าเขมรอยู่ในอิทธิพลของสยาม
แล้วทางลาวล่ะคะ
ลาวตอนนั้นหลักๆ มี 3 อาณาจักรครับ หลวงพระบาง เวียงจันทร์ แล้วก็จำปาสักทางใต้
ค่ะ
เราเริ่มเข้าไปเกี่ยวข้องตอนที่เจ้าเมืองนางรอง ซึ่งเคยขึ้นกับเรา ดันไปขอขึ้นกับจำปาสัก
อ้าว
ครับ พระเจ้าตากสินก็เลยส่งทัพไปตีจำปาสักซะเลย ปี 2319 ก็ได้ลาวตอนใต้มาเป็นประเทศราช
แล้วเวียงจันทร์กับหลวงพระบางล่ะคะ
อันนี้มีเรื่องต่อมาครับ คือเกิดความขัดแย้งภายในเวียงจันทร์มีกลุ่มพระวอ พระตา มาขอพึ่งใบบุญไทย แต่ทางเวียงจันทร์พระเจ้าสิริบุญสาร ส่งทัพตามมาตีมาฆ่าพระวอที่ดอนมดแดงในเขตเรา
อ๋อ เรื่องนี้เอง
ครับ พระเจ้าตากสินก็เลยทรงถือเป็นเหตุโปรดให้ส่งทัพใหญ่นำโดยเจ้าพระยามหากษัตริย์รศึกกับเจ้าพระยาสุรศรีไปตีเวียงจันทร์เลยในปี 2321
การตีเวียงจันทร์ครั้งนี้นี่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะ ที่ได้พระแก้วมรกตมา
สำคัญที่สุดเลยครับ ตีเวียงจันทร์ได้สำเร็จ แล้วก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตกับพระบางกลับมาที่กรุงธนบุรีด้วยทำให้ทั้งเวียงจันทร์และหลวงพระบาง ที่ตอนหลังมาช่วยเราตีเวียงจันทร์เนี่ยยอมเป็นประเทศราชของเราหมดเลย
ขยายอิทธิพลไปกว้างเลยนะคะ
ครับกว้างขวางมากในดินแดนลาวเลยครับ
แล้วอย่างหัวเมืองมาลายูทางใต้ล่ะคะไซบุรี ปัตตานี พวกนี้ทำไมถึงดูเหมือนจะยังไม่ได้ขยายอำนาจลงไปเต็มที่คะ
หัวเมืองพวกนี้เคยขึ้นกับอยุธยานะครับ แต่พอเราเสียกรุงเขาก็ตั้งตัวเป็นอิสระไป พระเจ้าตากสินทรงเคยลองเชิงนะ ให้เจ้านครไปขอยืมเงิน แต่เขาไม่ให้ความร่วมมือ
ค่ะ
ก็คาดว่าอาจจะเพราะหนึ่งคือพระองค์ยังติดพันศึกด้านอื่น ที่สำคัญกว่า 2คืออาจจะเห็นว่าอยู่ไกล การส่งทัพไปปราบอาจจะยังไม่คุ้ม ก็เลยยังไม่ได้ดำเนินการอะไรจริงจังทำให้หัวเมืองมาลายูเหล่านี้ก็ยังคงเป็นอิสระไปตลอดรัชกาลครับ
อืม ฟังมาทั้งหมดนี้ทั้งรวบรวมแผ่นดิน ป้องกันพม่า ขยายอาณาเขต โอ้โห พระเจ้าตากสินนี่ ทรงเป็นนักการทหารที่เก่งมากๆเลยนะคะ พอจะสรุปได้ไหมคะว่า อะไรคือจุดเด่นหรือกลยุทธ์สำคัญที่ทำให้พระองค์ประสบความสำเร็จขนาดนี้
ครับ มีหลายอย่างที่เด่นชัดมากนะครับ อย่างแรกเลยคือความเป็นผู้นำ อันนี้ชัดเจนมาก
ค่ะ
ทรงนำทัพเองตลอด เป็นแบบอย่างที่ดีมากกล้าหาญเด็ดขาด อดทน ตัดสินใจเร็วในภาวะคับขัน อย่างที่สองคือการให้ความสำคัญกับทัพเรือ
อืม อันนี้เห็นตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ทรงใช้ทัพเรือเก่งมากทั้งขนคน เข้าตี สนับสนุนทัพบก ถือเป็นมิติใหม่ของสงครามไทยยุคนั้นเลย
แล้วในเรื่องยุทธวิธีในสนามรบล่ะคะ
ทรงเปลี่ยนแนวคิดจากเดิมที่เน้นตั้งรับในเมือง มาการรบนอกเมืองอย่างที่เล่าในศึกบางแก้ว
ค่ะ ไปล้อมเขาก่อน
ครับ ชิงความได้เปรียบทำลายศัตรูแต่เนิ่นๆ แล้วก็มีการใช้ปืนใหญ่ การตั้งค่าย ขุดคู สนามเพลาเลาะที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างในศึกอาแซวุนกี้
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ให้ความสำคัญกับการข่าวมากทำให้วางแผนสั่งการได้ทันสถานการณ์ แล้วก็ระบบส่งกำลังบำรุงหรือโลจิสติกเนี่ยก็จัดการได้ดี โดยเฉพาะการขนส่งทางน้ำมันช่วยประหยัดแรงคนได้เยอะ
มีการปรับปรุงกองทัพด้วยไหมคะ โครงสร้างอะไรแบบนี้
มีครับ มีการปรับโครงสร้างกองทัพให้คล่องตัวขึ้น ลดขั้นตอนลง แบ่งเป็นหน่วยเฉพาะกิจได้ง่ายขึ้น แล้วก็วางกำลังซ้อนๆกันในทางลึกทำให้ตั้งรับได้เหนียวแน่นขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้กองทัพสมัยธนบุรีเนี่ยแข็งแกร่งและก็ยืดหยุ่นกว่าเดิมมากครับ
ซึ่งก็พิสูจน์ได้จากคำพูดของอาแซหวุนกี้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเทียบอาณาเขตตอนสิ้นรัชกาลธนบุรี กับสมัยอยุธยาตอนปลายๆนี่ต่างกันเยอะไหมคะ
โอ้โห กว้างกว่าอยุธยาตอนปลายเยอะเลยครับ
เหรอคะ
ตัน ตรังกานู ถึงจะยังไม่ได้ปกครองตรงๆนะครับ ตะวันออกนี่เขมรลาวทั้งหมดเลย ตะวันตกก็ได้มริดตะนาวศรีกลับมาบางส่วน ถือว่าฟื้นฟูและขยายอาณาเขตได้เร็วมากในเวลาแค่ 15 ปี
น่าทึ่งมากค่ะ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะ คือมักจะมีการเปรียบเทียบพระเจ้าตากสินกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สองมหาราชนักรบผู้ยิ่งใหญ่เหมือนกัน ในมุมมองประวัติศาสตร์ เขาเปรียบเทียบสองพระองค์นี้ยังไงบ้างคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีครับ คือทั้งสองพระองค์สองเป็นมหาราชผู้กอบกู้บ้านเมืองเหมือนกัน แต่ต้องเข้าใจว่าบริบทต่างกันมาก
ต่างกันยังไงคะ
สมเด็จพระนเรศวรท่านทรงเป็นพระราชโอรสกษัตริย์ เป็นเจ้ามาแต่เดิม สถานะความเป็นผู้นำโดยชอบธรรมมีอยู่แล้ว การรวบรวมคนอาจจะ ง่ายกว่าในบางแง่มุม
ค่ะ
แต่สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยทรงมาจากสามัญชนจริง ๆ เริ่มจากศูนย์ ในวันที่อาณาจักรล่มสลายไปแล้ว พระองค์ต้องสร้างความชอบธรรม สร้างการยอมรับขึ้นมาด้วยพระปรีชาสามารถ ด้วยผลงานในสนามรบล้วนๆเลย
อ๋อ คือความท้าทายเริ่มต้นต่างกันมาก
ใช่ครับ ความท้าทายต่างกัน แต่ผลลัพธ์คือทรงนำพาชาติให้รอดพ้นวิกฤต แล้วก็กลับมายิ่งใหญ่ได้เหมือนกันทั้งสองพระองค์
ค่ะ ก็คือทรงมีคุณูปการยิ่งใหญ่ต่อแผ่นดินไทยเหมือนกัน แต่ในสถานการณ์ที่ต่างกันไป
ถูกต้องครับ การเปรียบเทียบจึงต้องคำนึงถึงบริบทตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ สรุปแล้วตลอด 15 ปีที่ทรงครองราชย์เนี่ย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงใช้เวลาส่วนใหญ่กับการศึกสงครามจริง ๆ นะคะทำศึกตั้งมากมายนำทัพเองก็นับไม่ถ้วน แสดงถึงความพยายาม ความกล้าหาญแล้วก็ความสามารถทางการทหารที่แบบว่าหาคนเปรียบได้ยากจริง ๆ
ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการรวมชาติที่แตกสลายให้เป็นปึกแผ่นได้สำเร็จ ป้องกันภัยจากศัตรูตัวฉกาจอย่างพม่าได้ แล้วก็ยังขยายอาณาเขตออกไปได้กว้างใหญ่ไพศาล วางรากฐานที่มั่นคงมากๆให้กับกรุงรัตนโกสินทร์ในเวลาต่อมาครับ
เรื่องราวของพระองค์ท่านนะคะ จากคนธรรมดาก้าวขึ้นมาเป็นจอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ กอบกู้สร้างชาติขึ้นมาใหม่ได้เนี่ย เป็นบทพิสูจน์ถึงพลังของความมุ่งมั่น ความเป็นผู้นำแล้วก็สติปัญญาจริง ๆ ในการฝ่าฟันอุปสรรคที่มันใหญ่หลวงมากๆ
ครับทำให้เราเห็นว่า แม้ในยามที่ดูเหมือนจะมืดมน สิ้นหวังที่สุดเนี่ย ถ้ามีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ มีความกล้า มีความเด็ดเดี่ยว ก็สามารถพลิกฟื้นสถานการณ์ สร้างสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้จริง
ค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำถามทิ้งท้ายให้เรากลับไปคิดกันต่อนะคะว่า อะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้คนคนหนึ่ง สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ระดับพลิกชะตาแผ่นดินได้ถึงขนาดนี้สำหรับวันนี้เวลาของการเจาะลึกของเราก็หมดลงแล้ว สวัสดีค่ะ
ๆ สวัสดีครับ